ไหน
ซ้ายซ้ายซ้าย
เดี๋ยวไป
จะพาน้องขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวลงมา
แป๊บนึงเดี๋ยวลงมานะครับเดี๋ยว
สั้นๆแป๊บนึงได้ไหมคะ
ขอก่อนดีกว่าค่ะนักข่าวมีงานต่อ
เหตุผลที่
ความหลังก่อนนี้เลยครับ
เดี๋ยว
สั้นๆนะเดี๋ยวขึ้นไป
เอายังครับ
เอาเลยโอเคพี่ครับเหตุผลที่ผู้เสียหายมาร้องทุกข์ที่กองปราบนี่คือยังไงครับพี่
เนื่องจากว่า ผู้ต้องหานะครับคือมีการแอบอ้างถึง ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับก็เลย พามาแจ้งความที่นี่ครับแล้วก็เนื่องจากว่าผู้เสียหายเนี่ยกลัวด้วย ว่ามีการรู้จักผู้ใหญ่ระดับสูงเลยครับก็เลยเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยครับ
เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่คือของที่นี่เลยหรือเปล่าครับหรือว่าที่ไหน
ใช่ครับ ของที่นี่เลยครับก็เลยว่าพาเข้ามาหาท่านเลยดีกว่าครับ
หลังเกิดเหตุ จะมีการโทรข่มขู่บ่อยขนาดไหนครับ
มีการข่มขู่ก็ขับรถเข้ามาวนหน้าบ้านเกือบทุกวันครับคือ อยู่ไม่ได้เลยครับแล้วต้องพา ผู้เสียหายเนี่ยต้องเข้ามาอยู่ในที่เซฟเฮาส์ก่อนครับ
ความคืบหน้าตอนนี้มีการออกหมายจับแล้วหรือยังครับสำหรับ ตัวของคนที่ตำรวจสำโรงเหนือทราบเรื่องแล้ว
มีการออกหมายจับแล้วครับ
พอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่า
ออกหมายจับกี่คนอะไรยังไงคะ
เป็นใครยังไงบ้าง
อันนี้อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
ที่บอกมีการแอบอ้างตำรวจเนี่ยค่ะเขาอ้างว่าอะไรยังไงคะ
เขาอ้างว่ารู้จักครับรู้จักกัน
มีรูปภาพหรือมีอะไรมายืนยันให้เราเห็นไหมคะว่าเขารู้จักกันจริงๆ
ไม่มีครับเป็นการข่มขู่ว่าจะไปแจ้งใครก็แล้วแต่คือไม่มีใครทำอะไรกูได้ประมาณนี้ครับ
พอหลังจากที่มันเป็นข่าวไปแล้วตอนนี้ทางตำรวจให้ความมั่นใจกับทางผู้เสียหายมากน้อยขนาดไหนครับกับเรื่องของความปลอดภัย
ก็มีการ คุ้มครองเสียหายนะครับ
ในส่วนของการดำเนินการที่มันเป็นมาเฟียครับทางตำรวจได้ดำเนินการพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมครับว่าจะไปสืบสาวราวเรื่องหรือว่าจะไปกวาดล้างขบวนการที่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์
อันนี้อยู่ในกระบวนการของเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ส่วนตัวมองว่ามันมีความคืบหน้าหรือว่ามันรวดเร็วไหมครับกับกระบวนการที่เราเปิดเผยออกมาแล้วตำรวจรับไม้ต่อครับ
ก็น่าจะรวดเร็วครับเพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อุกอาจอยู่ครับ
เราคาดหวังยังไงที่วันนี้ที่มาแจ้งทางกองปราบครับเราคาดหวังให้ตำรวจทางกองปราบหรือว่ากองบัญชาการสอบสวนกลางช่วยยังไงบ้างครับ
ก็ช่วย ให้จับ ผู้ต้องหาให้ได้โดยเร็วที่สุดครับเพราะว่าจะได้ไม่เป็นแบบที่เยี่ยงอย่างเพราะว่า เป็นการอุ้มฆ่าอุ้มแบบนี้คือผมว่ามันอุกอาจมากครับ
ตอนนี้ทางเจ้าของเว็บพนันมีความเคลื่อนไหวหรือว่าพยายามในการทำลายหลักฐานหรือว่าในการที่จะ วิ่งเต้นเพื่อที่จะไม่ให้ ถูกดำเนินคดีมีบ้างไหมครับ
อันนี้อยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวนนะครับอันนี้คือตอบไม่ได้ครับ เดี๋ยวขอ
ข้อมูลเดี๋ยวรายละเอียด
5 คนที่ตามหมายจับนี่คือรวมไปถึงเจ้าของเว็บด้วยไหมคะหรือว่ายังไงคะ5-6
ข้อมูล เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้พี่เอกเขาดู
คนตามหมายจับสำโรง
รอให้เจ้าที่ตำรวจเป็นคนตอบดีกว่าครับ
เดี๋ยวขอน้องๆไปแจ้งความก่อนนะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอไปสพน้องเดี๋ยวรอพี่เอ๋ก่อน
เพราะเดี๋ยวจะได้ไปคุ้มครองพยาน